สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัฒน์จึงการกุลนะครับทุกท่านเราอยู่ในช่วงของบรรยากาศเทศกาลการเฉลิมฉลองช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แน่นอนว่าเป็นช่วงที่พี่น้องคนไทยทุกคนมีความสุขกันมากๆแต่ว่าแน่นอนครับว่าสิ่งที่หลายฝ่ายโดยเฉพาะทางรัฐบาลเป็นห่วงก็คือเรื่องของความสุขความปลอดภัยในการเฉลิมฉลองอุบัติเหตุต่างๆจะเกิดขึ้นน้อยที่สุดได้อย่างไรในช่วงบรรยากาศแห่งความสุขของพี่น้องคนไทยแบบนี้ทุกฝ่ายมีส่วนที่จะช่วยกันและวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ว่าทำอย่างไรที่จะลดอุบัติเหตุลดอันตรายในบรรยากาศเทศกาลแห่งความสุขของคนไทยกันนะครับวันนี้เราอยู่กับทาง ท่านนายแพทย์โสภณ เมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคจะเป็นตัวแทนจากทางหน่วยงานรัฐบาลมาคุยเรื่องนี้ครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ใกล้จะถึงช่วงของการส่งท้ายปีเก่าเขาดาวต้อนรับปีใหม่กันแล้ว
ครับ
การเดินทางช่วงนี้หลายคนกังวลกันมากเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
ในส่วนของทางหน่วยงานภาครัฐนี่มีข้อมูลเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
เสียชีวิต 2-3 ปีมานี่ไม่ลดลงเลยครับ 366 ราย
ครับ
นะครับ ป่วยเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับ เยอะมาก
ทั้งที่มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะ
ถูกต้องครับนะถ้าดูไปจริงๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ป่วยตายในอันดับ 3 ของโลก
ครับ
นะครับ อันดับ 1 ของทวีปเอเชีย นะครับ แล้วปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะฮะพิการประมาณ 6,000 ถึง 7,000 คน
นี่เป็นค่าเฉลี่ย
ภาพลักษณ์แย่ละทั้ง
ทั้งปีอุบัติเหตุของไทยนี่เป็นแชมป์อันดับ3ของโลก
ปีของประเทศไทย ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ถ้าปีใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เยอะ นะฮะเยอะเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่จากดื่มนะฮะเมาแล้วขับ
แอลกอฮอล์ครับ
นะครับ ขับรถเร็วนะครับ แล้วช่วงเวลาที่เกิดเนี่ยนะครับประมาณ 17 ถึง 22 นะครับ
ครับ
อีกช่วงหนึ่งก็หลังเที่ยงคืนนะฮะจนถึงตี 2เราถึงลดลง
ครับ
นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับขับเร็วเมา แล้วก็ไม่ป้องกันตัวเองไม่ใส่หมวกนิรภัย
คึกคะนอง
นะครับ ไปเกิดในถนนสายรองเยอะด้วย
ครับ
ในหมู่บ้านในชุมชน นะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย2 ใน 3 หรือ 66% เนี่ยนะครับ เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ คือขับเร็วมากแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองนะครับ
คาที่เลยว่าอย่างนั้น ครับ
คือ หมวกนิรภัยไม่ใส่
ครับ
ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย นะครับ ของเราเองพยายามพัฒนาหน่วยไปดูแลเนี่ยไปก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะว่ามันรุนแรงมาก แล้วความรุนแรงนี่เพิ่มขึ้นทุกปีดัชนีความรุนแรงเนี่ยตอนนี้ 11 นะครับ ก็หมายความว่าเกิดอุบัติเหตุ 100 ครั้ง
ครับ
เสียชีวิต 11 คน จากเดิม 5-6 คนแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หลักๆกลุ่มที่ประสบอุบัติเหตุแน่นอนก็คือเกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์
นะครับ ครับ
เป็นวัยรุ่นซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยป่ะครับ
ครับ วัยรุ่นแล้วก็วัยทำงาน
วัยทำงาน
นะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญเลยตอนนี้นะครับ
ครับแล้วก็รวมถึงมีเหยื่อที่อาจจะไม่รู้อิโนอิเนแต่ว่าไปประสบข้อกรรมอยู่ในอุบัติเหตุนั้นด้วยก็มี
ถูกต้องครับ
ไม่น้อย
ครับ
ครับถ้าอย่างนั้นการเตรียมการรับมือกับช่วงของบรรยากาศปีใหม่ซึ่งมีการเดินทางมีการสังสรรค์กันเยอะจากนี้ไปหลายวันนี่ยังไงบ้างครับท่าน
คือมีคณะกรรมการระดับชาติดูแลเรื่องนี้อยู่
ครับ
นะครับมีเสาหลักทั้งหมดใน5เสาหลัก นะครับอันที่1คือกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยจะเป็นเลขานุการคนบริหารจัดการ นะครับเรื่องถนนหนทางนี่กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคมนะครับเรื่องรถยนต์เนี่ยกรมการขนส่งทางบก เรื่องของพฤติกรรมบังคับใช้กฎหมายนะฮะตำรวจ
ครับ
ทางสาธารณสุขเราเนี่ยนะฮะรับผิดชอบเรื่องหลังจากที่ป่วยแล้วการดูแลการบาดเจ็บกับอีกเรื่องหนึ่งคือเราดูแลเรื่องของระบบข้อมูลทั้งหมด นะครับ มีใช้หลักระบาดวิทยานะครับเกิดเหตุกับใครที่ไหนเมื่อไหร่
ครับ
แล้วก็มาวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในขณะเดียวกันเนี่ยลงไปสอบสวนด้วย ที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะอะไรในเชิงคุณภาพในเชิงรู้รายละเอียด
ครับ
เพื่อหาทางในการป้องกัน
ครับ
นะครับถึงได้ข้อมูลมาว่าเกิดรุนแรงมากขึ้น นะครับแล้วก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็เสียชีวิตเพราะเมานะครับเพราะคุณขับเร็วแล้วก็ไม่ป้องกันตัวเองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มีอาจจะหลับในด้วย
ครับ ครับ
นะฮะนี่คือสาเหตุ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าทุกฝ่ายพยายามจะรณรงค์เรื่องของความปลอดภัยอุบัติเหตุให้เกิดน้อยที่สุดในช่วงของเทศกาลต่างๆแต่อย่างที่ท่านอธิบดีบอกกลับกลายเป็นว่าสถิติเนี่ยหนักขึ้นทุกปีทุกปีแต่ปีนี้เนี่ยรัฐบาลพยายามจะรณรงค์เรื่องของการบังคับใช้แล้วก็เรื่องของพรบการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงของเทศกาล
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้กระทรวงสาธารณสุขมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าดูแลยังไงบ้างครับ
เราเองดูแลพรบเรื่องนี้ด้วยทางสาธารณสุขกับตำรวจ
ครับ
นะครับจะต้องบังคับใช้กฎหมายคือสถานที่ที่ห้ามขายก็ต้องห้ามเช่นปั๊มน้ำมันเงี้ยเวลาที่ห้ามขายก็ต้องตามนั้นเราขายได้เฉพาะช่วง 11 นาฬิกาถึงบ่าย
ครับ
2นะครับกับช่วงเย็นคือ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน นะครับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยห้าม ซึ่งจริงๆเนี่ยมีอุบัติเหตุในเด็กต่ำกว่า 20 ปีแล้วดื่มสุราแสดงว่ามีการกระทำผิดกฎหมายอันนี้ต้องบังคับเข้มข้นตำรวจต้องช่วยในการตั้งด่านเป่าใครเกิน 50 กรัมต้องถูกจับดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ครับ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยมีคณะกรรมการโดยเฉพาะศูนย์อำเภอเนี่ยท่านในอำเภอเนี่ยต้องเอาข้อมูลมา
ครับ
แล้วก็แก้ไขปัญหาป้องกันซะก่อนก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
นะครับในเทศกาลปีใหม่เนี่ยตำรวจตั้งด่านตามปกติ แต่เราเพิ่มมาปีนี้เพิ่มคือด่านชุมชนเพราะข้อมูลเราคือเกิดในถนน
สายรอง
สายรอง ด่านชุมชนก็คือชุมชนช่วยกัน
อ๋อ ครับ
ท่านในอำเภอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอาสาสมัครอพปร นะครับหรืออสมของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คนที่จิตอาสาช่วยกันดูซิตั้งด่านนะครับ หมู่บ้านงานเลี้ยงใครเสี่ยง
อืม
นะครับดูแลซะถ้าผ่านด่านเนี่ยส่วนใหญ่ด่านจะตั้งตรงบริเวณจุดที่จะออกนอกชุมชน
ครับ
นะครับถ้าเกิดใครเสี่ยงเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วเมาเนี่ย นะครับพ่อแม่พี่น้องและลูกหลานท่านช่วยกันดูแล
เตือนกันก่อนจริงๆเตือนกันก่อนจะไปเจอด่านนี้ยิ่งดีเลย
ถูกต้องช่วยกันจัดการก่อนทำในเชิงรุกด้วยบางคนบอกว่าถ้ามีงานเลี้ยงไปแนะนำไปดูได้ไหม
ฮะ ครับ
นะครับอย่าให้ผ่านนะหรือบางคนไกลกว่านั้นอีกใครเสี่ยงในชุมชนในหมู่บ้านจดชื่อไว้ใส่ A4 แปะไว้หน้าหมู่บ้าน
ครับ
ว่าท่านเสี่ยงเพราะว่า
ให้ทั้งหมู่บ้านช่วยกันเฝ้าระวังเลย
ท่าน ช่วยกันเฝ้าระวังเพราะเป็นคนหนุ่มชอบเมาแล้วขับรถแล้วไม่ใส่หมวกนิรภัย อันนี้คือสิ่ง
เพราะบางทีจะไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยนะ
ซึ่งเราเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็สื่อสารทั่วไปอย่าประมาทครับต้องระวังตัวจริงๆในเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ย
ครับ ครับ
ความสูญเสียเกิดแล้วเอาคืนไม่ได้ นะครับ
จากนี้ไปเนี่ยท่านอธิบดีครับมีอีกหลายวันที่เป็นช่วงบรรยากาศปีใหม่โดยเฉพาะช่วงวันที่31ต่อเนื่องวันที่1ซึ่งจะเป็นการนับถอยหลังเข้าดาวกันมากมายท่านมีอะไรที่อยากจะฝากเตือนฝากแนะนำให้พี่น้องคนไทยเนี่ยมีความสุขในช่วงปีใหม่แล้วปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินโดยเฉพาะอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลย
คือต้องพร้อมนะครับเราต้องทราบว่าเกิดจากอะไรแล้วเราเสี่ยงไหมนะครับใครที่ไหนนะครับเมื่อไหร่นะครับผมคิดว่าป้องกันได้อุบัติเหตุนี้ป้องกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดถ้าท่านป้องกันเนี่ยท่านจะมีความสุขกับปีใหม่นี้อย่างมีความสุขจริงๆนะครับ
ครับ
ช่วงเวลานิดเดียวนะครับเกิดมาแล้วไม่สามารถเรียกคืนได้อย่าประมาทครับคนไทยเนี่ยเรื่องของวินัยเรื่องของพฤติกรรม นะครับเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่เพื่อให้มีความสุขจริงๆ
ครับแล้วมีคำแนะนำสำหรับคนที่จะใช้รถใช้ถนนหรือว่าการเดินทางไหมว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยมีความปลอดภัยที่สุดตรวจสอบยังไงหรือว่าเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆอย่างเป็นเรื่องเศร้าที่ผ่านมา
ปัจจัยคือหนึ่งคือคน
ครับ
นะครับเราต้องพร้อมนะครับพักผ่อนเพียงพอก่อนที่จะไปขับรถนะครับเราต้องไม่เมาไม่ง่วงไม่อ่อนเพลียนะครับอันที่สองคือเรื่องของรถเราเอง นะครับรถต้องพร้อมนะครับมอเตอร์ไซค์ต้องมีไฟท้ายนะครับตรวจเช็คสภาพรถซะเกิดไปจากตัวรถได้อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของถนนหนทาง
ครับ
นะครับศึกษาเส้นทางให้ดีนะครับช่วงเวลาไหนควรจะไปถ้ามันหมอกลงจัดขึ้นเขานะครับต้องเตรียมพร้อมจริงๆนะครับถ้าเกิดสามารถทำได้ใน3ปัจจัยนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้ท่านมีความสุขที่สำคัญคือพฤติกรรมวินัยและเคารพกฎ
ครับ
กติกานะครับ
แล้วสำหรับพี่น้องที่อาจจะแบบเอาละยังไงช่วงปีใหม่ต้องเฉลิมฉลองเลี่ยงการดื่มไม่ได้จริงๆดื่มแค่ไหนอย่างไรให้ทั้งสนุกสนานแล้วปลอดภัย
ครับ ถ้าดื่มนอกบ้านเนี่ยนะครับไม่ควรขับรถ นะครับทุกคนจะรู้ว่าท่านเมาหรือไม่เมา ไปถามโพลมาเนี่ยดื่มเสร็จอยากจะขับกลับเองเนี่ย 36.6 6% ซึ่งสิ่งว่ามันสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตัวท่านเองนะครับอาจจะประสบอุบัติเหตุหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วคนที่บ้านรอท่านอยู่ นะครับขับรถเนี่ยอย่าเร็วเกินไป นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าท่านทำได้ แล้วป้องกันตัวเองโดยการใช้คาดเข็มขัดนิรภัย สวมหมวก นะครับอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นจริงๆครับ
บางคนฝากถามว่าดื่มแค่ไหนที่ทั้งปลอดภัยแล้วเจอด่านก็ไม่ผิดไม่โดนจับครับ
ดื่มแล้วไม่ขับดีกว่า นะครับถ้าท่านจะดื่มต้องให้คนอื่นขับ
อันนี้ปลอดภัยสุดเลย
นะครับอย่าไปคิดเลยอย่าไปคิดเลยว่าโอ้ดื่มแก้วสองแก้วไม่เป็นไร
ยังไงดูแลตัวเองได้
ไม่มีทางครับนะครับบางทีท่านอ่อนเพลียบางทีท่านอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับแล้วกฎหมายไม่มีการยกเว้นผมเห็นตำรวจก็เข้มนะครับท่านนายกสั่งการแล้วนี่นะฮะไม่ดูว่าต้องลดจำนวนตายเท่าไหร่ขอให้มาตรการเข้มข้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกหน่วยราชการดำเนินการกันเต็มที่จริงๆครับปีนี้
ครับ ครับผมชอบคำพูดท่านอธิบดีที่บอกว่าถ้าคิดจะเฉลิมฉลองเนี่ยคิดจะดื่มมีความสุขกันในช่วงปีใหม่อย่าขับเลย
ครับ
ปลอดภัยที่สุด
ครับ
แค่เริ่มคิดจะดื่มนี่บางทีอันตรายอาจจะมาเยือนได้ไม่ช้าก็เร็วแต่นี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีมากสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นเป็นรายละเอียดข้อมูลที่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขน่าตกใจมากๆนะครับอุบัติเหตุของพี่น้องคนไทยเกิดขึ้นเป็นอันดับ3ของโลกสูงสุดขนาดนี้แล้วเกิดขึ้นมากในช่วงเทศกาลซึ่งตอนนี้คือสิ่งที่เราพยายามรณรงค์เน้นย้ำกันใกล้เข้าไปทุกทีแล้ววันนี้ต่อเนื่องไปอีกหลายวันสำหรับบรรยากาศเฉลิมฉลองอย่างที่ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้บอกไปนะครับรัฐบาลเห็นความจริงจังเรื่องนี้และฝากเลยว่าถ้าคิดจะเฉลิมฉลองมีความสุขในช่วงปีใหม่อย่าดื่มแอลกอฮอล์คิดจะเดินทางอย่าดื่มเหล้านะครับมีความสุขกันให้เต็มที่แล้วให้คนข้างๆคอยดูแลเราดีกว่าเพื่อที่ว่ามีความสุขแล้วก็ไม่มีความสูญเสียใดๆเกิดขึ้นกับพี่น้องคนไทยขอให้ปีใหม่นี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสำหรับพี่น้องคนไทยทุกๆท่านนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วผมพัชชิงกันกุลและทีมงานทุกคนขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ